วันนี้นะคะก็ไม่ต้องตกใจกันกับสภาพหน้า เพราะว่านี่เพิ่งโดนฉีดหน้ามานะคะ เนื่องจากว่า พี่สาวเนี่ยไปฉีดหน้าไปเสริมสวย
เต็มเซลล์แก้หน้าแบบหน้าตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเติมเต็มโดยใช้เกล็ดเลือดของเรา
ฉีดสเต็มเซลล์ เห็นไหม
ซึ่งฉีดคลินิกนี้มาตลอดอยู่แล้วคือดีมาก
คือหน้ามันจะมีความเต็มขึ้นเห็นปะหน้าก็จะบวมๆนี่แพลวก็หน้าบวมจากการที่โดนฉีดของแพลวฉีดอะไรนะพี่เบียร์ฉีดมาเด้
ๆมาเด้
ฉีดมาเด้นะคะ
หมอเห็นแล้วหมอไม่ไหวอะหมอขอฉีด
คือหมอเห็นนะตอนแรกแพลวโบกเครื่องสำอางไปเยอะมากแบบหนาเตอะเลยอะเพราะว่าเรามีรอยสิวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วหมอก็คือแบบขอดูแล้วแบบ ต้องกดสิวแหละแล้วก็ต้องฉีดด้วยแหละแต่ตอนแรกเหมือนยังไม่ได้บอกจะฉีดปะเหมื
ตอนแรกเขาจะกดสิวให้ฟร
อนตอนแรกีจะกดสิวให้แพลวฟรีเพราะว่าสิวอุดตันบนหน้าผากแพลวเยอะ
แต่พอถอดแมสเท่านั้นแหละ
หมอก็เลยบอกว่าต้องฉีดมาเด้ด้วยนะคะ <laughs> ซึ่งอีนี่ก็คือหมออ่ะบอกว่าโอ้โหก็คือมาเด้
ต้องมาเด้จ้ารอยแผล
ต้องฉีดมาเด้แล้วแหละเพราะว่าเนี่ยเป็น advance กว่ารอยสิวก็คือเป็นแผล นี่คือทุกคนดูไว้เลยนะนี่คือทั้งหมดเนี่ยเห็นปะนี่คือพีชีพสุดๆเลยนี่คือแผลนะแผลที่แบบแกะจนมันเป็นตกสะเก็ดแล้วอะแล้วแบบหลุดละ รอยแบบเนี้ยมันหายยากกว่ารอยสิวอีกเพราะว่ามันเป็นแผลมันจะฝังลึกอะหมอก็เลยจัดมาเด้ให้นะคะอีนี่ก็เลยหน้าเป็นศพนี่คือพีชีพมากแต่ว่าจะมาทำให้ดูเพราะว่าแพลวน่ะเป็นหนัก ซึ่งอาจจะต้องทำต่อเนื่องหลายอาทิตย์หน่อยนะคะแพลวทำที่ 44 คลินิกนะคะทุกคน แพลวจะทิ้งเพจเขาไว้ให้นะแต่ว่ารอชมให้จบคลิปก่อนจะได้เป็นทางเลือกการตัดสินใจสำหรับคนที่เป็นสิวเป็นรอยสิวแล้วก็เป็นพวกบ้าแกะหน้าแบบขั้นรุนแรงแบบแพลวอะเดี๋ยวฉันจะมาอัดคลิปให้พวกเธอดูคือฉันพีชีพมากนะคะคลิปนี้เราจะมาหน้าหายไปพร้อมๆกันอันนี้ก็คือสปอนเซอร์หลักของเรา
วางตังกูด้วยค่ะ
ซึ่งนี่ไม่ได้คิดอยากจะทำแบบบอกว่าไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะแต่คือพี่ก็คือแบบมัดมือชกคุยกับหมอแล้วก็คือเรียบร้อยจ้ะทำการซื้อโปรนู่นนี่นั่นเรียบร้อยจ้ะ
ทำคลินิกนี้ดีที่สุดแล้ว
ทำที่นี่ทำที่นี่เลยทำเลยพวกดิวกับหมอเสร็จจับจบค่ะหน้ากูเหี้ยค่ะตอนนี้ไม่ไปไหนแล้วจะกลับบ้านนี่คือหน้าสดแต่ความจริงนี่มันเพิ่งมาหนักรอบเนี่ยคือถือว่าพรหมลิขิตบันดาลชักพามากเลยนะก่อนหน้านี้ไม่ได้แกะหน้าเลยนอนดึกนอนตี 3ตี 4ทุกวันแล้วมันขึ้นใช่ปะก็เลยแกะแบบแกะสุดฤทธิ์อะแล้วกะรอให้มันเป็นแผลตกสะเก็ดแล้วมันหายไปเองอะเข้าใจไหมแล้วดันโชคชะตาไงโดนมันโบะล้างหน้าสดของอีฉันออกก็เลยเห็นความแบบยังเป็นเลือดอยู่เลยค่ะแผล
โชคชะตากูต้องเสียตังค์
ที่กูแกะไว้ยังเป็นเลือดอยู่เลยค่ะคือเดี๋ยวจะมาอ่ะเดี๋ยวเอางั้นอ่ะเดี๋ยวจะวาร์ปและเดี๋ยวจะมาให้อัปเดตให้ดูหลักๆก็คือจะอัปเดตทุกอาทิตย์ วันนี้ต้องไปก่อนนะคะทุกคนนี่คือพีชีพแต่ว่าอยากให้เป็นไกด์อย่างที่บอกแหละใครมีปัญหาก็ตามฉันมา
จะไปได้ยังเนี่ย
ใส่หมวกก่อน นี่คือทาแป้งไปหน่อยหนึ่งนะ
ไม่มีใครเห็นหรอก
ไม่หน้าผากมันเป็น
กูหิวข้าวแล้ว
หน้าผากมันเป็นบุ๋มๆเห็นไหมน้ำมันบวมมันเหมือนปลาทองอ่ะอีดอกปลาหัววุ้นน่ะ
เหี้ย
ขอหมวกหน่อย
มึงฉีดมาเด้มึงก็ต้องเป็นอย่างนี้ไหม
เดี๋ยวนะ
แต่งตัวมาซะดีจะถ่ายรูปไหมเดี๋ยวพาไปถ่ายรูป
ว่าจะถ่าย
เดี๋ยวพาไปถ่ายรูปไหม
ไม่ถ่ายแล้ว รีทัชหน้ากันเหนื่อยละนี่ปิดนี่และแม่แป๊บนึงเราต้องกินข้าวไง
ใช่ก็กูหิวไง
โคตรแย่เลย
กูกลับไปถึงบ้านไม่ได้แล้วกูหิว
โคตรแย่เลย ว้า
เอาตรงไหน เลือกเองเดี๋ยวมึงอยากนั่งมุมอับไหมเหรอ นี่ไหมล่ะ เนี่ยไหมล่ะมีแต่คนทำกับข้าว
ไม่เอา
ใครอ่ะ
ใครเป็นคนริเริ่ม
ใครเป็นคนทำ
ใคร
อาหารมาแล้ว
ทุกคนคะอันนี้อัปเดตวันที่2นะคะ วันที่2แบบ สด สดสดจริงๆสดชนิดที่ว่าลิปก็ไม่ทาโล้นแป๋งมาเลยนะคะทุกคนจะเห็นเลยว่า ต่างจากเมื่อวานเยอะเลยนะ คือดูตัดพวกรอยสิวไปก่อนตัดพวกรอยแผลที่เป็นแผลฉกรรจ์หนักๆเนี่ยออกไปก่อนนะคะดูแค่สีหน้า ก็คือมีความสว่างขึ้น ถูกปะรอยแดง ช้ำๆหายแล้วก็หน้าผากที่เมื่อวานดำเลยหน้าผากแบบหน้าผากเข้มเลยนะคะก็คือหายสว่าง นะคะซึ่งเมื่อวานนี่คือหน้าผาก <laughs> เดี๋ยวแพลก็จะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งวันที่ไปเลยดีกว่า วันที่กำลังจะไปทำนะคะแล้วก็วันนั้นเนี่ยเดี๋ยวแพลเนี่ยจะให้พี่สาวถ่ายให้ละกันว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะเพราะว่าวันแรกมันปุบปับไม่ได้เตรียมการคือแบบเปรียวมากผ่านไปสัก 3-4 วันเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึงแล้วกันเนาะเผื่อให้ดูว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ
ค่ะทุกคนวันนี้คือวันที่แพรจะต้องไปฉีดมาเด้เพิ่มนะคะ ก็คือเนี่ยครบ1อาทิตย์แล้วนะ นี่คือครบ1อาทิตย์แล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ซึ่ง รอยก็ยังอยู่นั่นแหละ แต่ว่าความบอบช้ำของใบหน้าก็คือหายไปแล้วนะคะ รอยยังอยู่แต่ว่ารอยมันจางไปแบบเยอะมาก เพราะว่ารอยแผลมันเป็นรอยที่ แบบ หนักอะเพราะว่ามันเป็นแผลอย่างที่แพรบอกว่าแพรแกะหน้านะคะทุกคน ดูดิทุกคน ตื้นเลยคางเคิง รอยตื้นเลยนะคะ หน้าผากนี่ครั้งที่แล้วหน้าผากคือพังมากนะคะ คือหายไปแล้ว เหลือแต่แบบรอยที่มันฝังลึกนะคะ สุดยอด เดี๋ยวไปติดตามชมกันว่า ตอนเราทำการกดสิวแล้วก็ฉีดมาเด้เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะจ๊ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ คลินิก 44 คลินิกนะจ๊ะทุกคน นี่ 44 คลินิกนะคะ ตอนนี้มาถึงแล้ว
จูปิเตอร์
เจอกับ ผู้ต้อนรับนะคะ ผู้ต้อนรับของร้าน คึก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  น้อง
เจ้าคุณ
เฮ้ยดีขึ้น ล้างก่อนล้างเครื่องสำอางก่อน
หน้าผากอะมาแต่
อ่าแห้ง
โดนหมดสองคน
กันแดด
กดสิว
แห้งหน่อยใช่ใช่
กลัวไหมคะ ไม่ คราวที่แล้วเจ็บไหมคะ
สองวัน ทนได้ค่ะ
ทนได้หน้าได้อยู่หน้าหนาอยู่
หน้า หนาอยู่หยาบคายที่สุด
โอ้เยอะเหมือนกันนะ
เนี่ยซูมสิวที่มันปะทุขึ้นมา
อันนี้นะคะก็จะเป็นสิวที่มีทั้งอุดตันแล้วก็อักเสบเยอะมาก เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา ค่อยๆรักษากันไปทีละจุด อันนี้นะคะรอยอันนี้คือดีขึ้นจากคราวที่แล้วแล้วนะคะ รอยพวกนี้ โอเค
น่าจะเจ็บ
ขอเวลา 2 ชั่วโมงนะคะวันนี้
อันเนี้ย คนนั้นเหรอคะไปถ่ายคนนั้นด้วยไปถ่ายซูมคนนั้น
2 ชั่วโมง เดี๋ยวนะ แล้วจากสีหน้า
เดี๋ยวจะให้ดูว่า
กดสิว2 ชั่วโมง
อันนี้นะคะเราต้องกดสิว
พี่เบลโมดิว่าจะให้ดูว่ากดสิวอะ
เยอะทุกรูขุมขนเลยเห็นไหมคะ มีหมดเลยทุกรูขุมขนเลยโอเค จับนอนจ้า
หมอคะแล้วงี้
โชคดีนะ
ว่าสิวเยอะขนาดนี้กดมาหมอกดไม่ช้ำ อันนี้การันตีไว้ล่วงหน้าแล้วนะ
มันลุมครับ
ไม่ได้มีนะอ่ะ
ทำไมความรู้สึกไม่เหมือนตอนเรากดเลย
เผื่อ
<laughs> มีหมอนด้วยปุ๊กปิ๊กอะ
โอเคนะคะแล้วก็ ตรงนี้เลยนะคะ
ทนสู้ไม่ได้แล้ว
คือสิวเซียนอะไรเห็นไหมคะ แบบนี้ ค่อยๆออกมาทีละเส้น
สิวเซียน
ใช่ค่ะ ออกมาอย่างนี้เลยออกมาเป็นเส้นขนดำๆขนหนึ่ง พุ่งออกมาเป็นเส้นๆ
นี่คือหลังฉีดเสร็จนะคะทุกคน นี่ วันนี้กดออกไปเยอะอยู่ ส่วนมากเป็นหัวหนองใช่ไหมคะหมอ ใช่ อาจจะแบบของเก่ามันปะทุออกมา นี่นะจ๊ะ
หน้าผากเยอะ
ไม่วันนี้น่ากลัวเดี๋ยวดูพรุ่งนี้ วันนี้อาจจะมีความแบบ หัวเหมือน หน้าเองแค่แดงเนี่ย เวลาข้ากดให้เองอะคือเขียวอะ
มึงเล่นบี้เต็มที่
เป็นไงความรู้สึก
อืม
ชิว
ก็ ดี ดี
ดีกว่ากดกันเองใช่ไหม
เออดีกว่ากดกันเองเยอะเลย ไม่เจ็บ
มันก็ต้องมีเจ็บ
กว่าจะจามตั้งนานกดจมูกก็ตั้งนานแล้วแหละกว่าจะจาม
มันต้องมีเจ็บบ้าง
อันนี้หมอกดจมูกนานอยู่ใช่ไหมคะกว่าเขาจะจามอ่ะ
ไม่นานนะแป๊บเดียว
อ๋อเหรอ
จามเร็วอยู่
ก็คือเนี่ยกดข้างๆก็ไม่ขึ้น
อ๋อเพราะปกติด้านข้างก็จามแล้วอ่ะ
ไม่วันนี้ด้านข้างไม่จามจามตรงจมูก
ถ้าเป็นแพลวกดด้านข้างก็จามแล้วยังไม่ถึงจมูก
ถ้าแบบกดเล่นกันเองก็คือด้านข้างจมูกอะแบบตรงเนี้ย เนี่ยจามแล้วตอนนี้หมอกดด้านข้างไม่เป็นไรเลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แพรมาอัปเดตหน้าให้ดูกันนะคะ นี่เลย นี่คือหน้าของแพรนะคะ ตอนนี้ก็หลังจากที่ฉีดมาได้รอบที่2ไปได้ประมาณ3วันนะคะ ก็จะได้ฟิลนี้เลย คือไม่มีสิวแล้ว หน้าแบบไม่มีสิวแล้วที่ติดสารคือมันขับออกมาหมดแล้วนะคะ ทุกคนในตอนแรกที่เป็นแบบหัวหนองนะ เพราะว่าในคลิปเนี่ยจะเห็นเลยว่าช่วงที่แพรไปรอบ2เนี่ย คุณหมอจะบอกว่าแพรสิวหัวหนองขึ้นเยอะนะ เพราะว่ามันเป็นสิวที่แบบสเตียรอยด์มันสารสเตียรอยด์ที่ตกค้างในหน้ามันผลักออกมานะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นตอนนั้นแพรจะมีสิวหัวหนองเยอะ ซึ่งปกติเนี่ยแพรเป็นคนไม่มีสิวหัวหนองเลยนะคะ แทบไม่เป็นสิวหัวหนองเลย ตอนนี้อาจจะมีหลายๆคนโดนแพรตกแล้ว เนื่องจากว่าอันนี้ก็คือมาแบบพลีชีพจริงๆ แล้วก็ไม่ได้เฟกไม่ได้อะไรเนี่ย กล้องสดจริงๆ ตรงไหนลอกผิวลอกก็ยังเห็นว่ามีผิวลอกนะคะ เนี่ย ตามชมตอนต่อไปกันค่ะ ทุกคนคะ อันนี้ก็คือหน้าสดของแพรวนะคะ ที่หลังจากแบบว่าได้รับการฉีดมาเด้ไปนะคะ แล้วก็รอจนแบบน้องเห็นผล แล้วก็แพรวไม่ได้แกะอะไรเพิ่มนะคะ บนใบหน้า นี่คือหน้าอัปเดตที่ฉีดไปเพียงแค่แบบ2ครั้งเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะแบบขึ้นรูปตอนแรกที่หน้าแพรวแบบว่าเวอร์ๆดูหน้าผากนะ แล้วก็หน้าผากอันนี้ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีรอยแดงๆอยู่นิดหน่อย รอยแดงๆ ถ้ามันเป็นเยอะๆอ่ะ มันก็จะเหลือรอยแดงๆอยู่นิดหน่อยนะคะ เนี่ย จะมีเหลือรอย แต่คือรอยมันจางมากแล้วอ่ะ เห็นไหม มันมีรอยอยู่นะเนี่ย เห็นหรือเปล่า แต่คือรอยทุกอย่างมันตื้นหมดแล้วอะทุกคนดูดิ มันตื้นหมดแล้วนี่คือหน้าสดตรงไหนที่มันแบบหนักๆมันก็ยังมีรอยอยู่แต่ว่ารอยมันตื้นแล้วคือถ้าแบบแพลไปฉีดเพิ่มอีกมันก็จะหายกริบแบบกริบอะถ้าเกิดว่าฉีดไปเรื่อยๆหรือว่าฉีดเนี่ยแพลฉีดอีกแค่2ครั้งคือหน้าแพลก็คือกริบแล้วอะทุกคนมันเกิดจากการที่เราแงะหน้าคือต่อให้หน้าเราเป็นสิวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อย่าไปแงะมันทุกคนคือแพลแงะจนได้เรื่องอะแงะหน้าเล่นจนหน้าพังจากที่ตอนแรกหน้าก็ไม่ได้เป็นอะไร ถึงให้มันแบบเคยติดสารมาก่อนก็แล้วแต่แต่มันก็แบบไม่ได้หน้าเละขนาดนั้นนะทุกคนคือหน้ามันก็คือแบบนานๆทีเป็นสิวเป็นสิวบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนั้นน่ะคือเละเลยเพราะว่าแงะนะคะยอมรับสารภาพเลยว่าแกะหน้าจนตกใจอ่ะแกะจนเป็นแผลจนเวอะนะคะแล้วแพลเป็นคนที่แผลหายช้าแพลเป็นคนที่แบบเป็นแผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแผลหายช้ามากเลยนะคะคืออาจจะน้ำเหลืองไม่ดีด้วยอะไรไม่ดีด้วยอะเนาะร่างกายคนเรามันไม่เหมือนกันนะคะแต่แพลแค่จะมาบอกว่า เฮ้ยน่ากลัวปะ อัดคลิปมาตั้งนานเพิ่งนึกได้ว่าหน้าตัวเองน่ากลัวเพราะว่าหน้าสดนะคะขออนุญาตทาลิปสักนิดนึง น้องหน้าสดน่ากลัว นี่ ทาลิปโชว์อะปากมีสีแล้วเล่าต่อได้นะคะทุกคนก็คือแพลไปฉีดมาเด้คือแพลจะสรุปให้ฟังว่าแพลฉีดมาเด้เนี่ย2ครั้งนะคะตอนที่แพลไปฉีดเนี่ยแพลได้เป็นโปรโมชั่นนะคะก็คือซื้อ1แถม1นะคะเท่ากับแพลฉีดไปเนี่ย4เข็มแพลได้1แถม1อ่ะซื้อ1ได้อีก1เข็มนะคะแพลก็อัดไปเลยครั้งละ2เข็มทุกคนครั้งละ2เข็มก็คือรวมกัน2ครั้งก็คือ4เข็มนั่นเองนะคะไปทำที่44คลินิกนะคะทุกคนนี่คือเพจของเขานะคะทุกคนสามารถไปติดตามได้มี IG ด้วยนะเดี๋ยวแพลจะขึ้นไว้ให้เช่นเดียวกันนะคะทุกคนไปติดตามเลยนะคะแล้วก็คอยดูเลยเขาจะมีโปรโมชั่นตลอดนะคะมาเด้เขาก็มีโปรโมชั่นตลอด สนใจเนี่ยควรรีบไปฮุบตอนที่แบบเขามีโปรโมชั่นนั้นรีบแบบไปซื้อตุนไว้เลยอะทุกคนเพราะว่าเขาบริการดีมากคุณหมอบริการดีมากเป็นกันเองอย่างมากแล้วก็น่ารักมากแนะนำมาเด้เกิดมาทั้งชีวิตเนี่ยไม่เคยทำอะไรกับหน้าเลยนะคะไม่เคยฉีดไม่เคยอะไรเลยไม่เคยแบบ เอาอย่างมากก็คือทาครีมนั่นเองนะคะอย่างอื่นไม่เคยทำเลยนะแต่นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ลองฉีดมาเด้นะคะแล้วก็รู้สึกว่าอาจจะไปฉีดเพิ่มอีกในเวลาที่เราหน้ามีปัญหาแต่ถ้าหน้าไม่เป็นอะไรก็ไม่ไปฉีดหรอกแต่ถ้าเกิดว่าหน้ามีปัญหาหรือช่วงนี้หน้ามันอิดโรยหน้าดูไม่ผ่องใสอะไรอย่างเงี้ยแพลก็จะไปฉีดมาเด้นะคะทุกคน คือปกติแพลเนี่ยรอยสิวจะหายช้ามากคือแบบนานอะกว่ารอยสิวจะหายอะไรอย่างเงี้ยคือแบบขี้เกียจด้วยเนื่องจากเป็นคนขี้เกียจจะทาครีมอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ แต่ว่าพอไปฉีดมาเด้แล้วก็คือย่นระยะเวลาได้ไวมากคือแบบ ฉีดแค่ 2 ครั้ง 2 อาทิตย์ ทุกคนหน้าหาย หน้าหาย หน้าแบบหน้าดีอ่ะ มันเป็นไปได้ยังไงนี่มันแบบ นี่คือจะๆเลยนะ นี่คือรีวิวแบบพีชีพมากๆ คือต้นคลิปกูน่ากลัวมาก เอาว่างั้นเถอะ ต้นคลิปกูน่ากลัวมาก น่ากลัวแบบ เอ๊ะ ตอนถ่ายไปก็แอบคิดนะว่าแบบ ลงไปนี่กูกลัวตัวเองนะเนี่ย มันต้องไปอยู่ในแบบ YouTube ของช่องตัวเอง แต่ก็ไม่เป็นไร เพื่อทุกคนนะคะ เอามาแนะนำเพื่อทุกคนเลย เพื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่แบบว่า ไม่ไหวแล้วหน้าน้องไม่แบบ สำหรับคนที่แบบหน้าน้องไม่ไหวแล้ว อยากแบบเร่งด่วนที่สุด แนะนำให้ไปฉีดมาเด้ที่คลินิก 44 คลินิกนะคะ แนะนำจบ กลับมาเป็นหน้าที่แบบว่า ปกติสุขแล้วนะคะ หน้าที่ปกติสุขของเรา นี่คือไม่แต่งหน้าก็ได้ ทาแค่แบบใต้ตา เปลี่ยนคิ้วเล็กน้อยนะคะ ทาปากแบบเมื่อกี้ ก็ออกจากบ้านได้แหละ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ ก็ ช่วยกดไลค์ให้น้องนิดนึงเป็นกำลังใจให้น้องแพรวนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่เพิ่งดูครั้งแรกหรือว่าดูมานานแล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามใช่ไหมกดติดตามให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ก็ดี เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปบ่อยหรอก <laughs> ประมาณเดือนหนึ่งลงคลิปหนึ่งเดือนหนึ่งลงสักคลิป2คลิปอ่ะ ขออภัยจริงๆที่ลงคลิปน้อยนะ เพราะว่าทำงานแพรวทำงานเยอะมากตัดต่อคลิปอะไรอย่างเงี้ยแพรวก็ทำเองทั้งหมดนะคะ ทุกคนแพรวไม่ได้จ้างใครนะ ก็หวังว่าจะเข้าใจกันนะคะ แต่ว่าแพรจะทิ้ง IG แพรไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะติดตามแพรนะคะ ก็ไปติดตามได้ที่ IG แพรด้วยก็ได้นะ มาบอกใบ้แล้ว วันนี้แพรต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันนะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย